ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ พบกับเจ้าของความคิดนะคะ และก็เป็นผู้ผลักดันนะคะ ให้เกิดโครงการ Happy Workplace ในประเทศไทยของเราค่ะ ท่านจะมาบอกนะคะ บอกเล่าให้เราทราบ ทราบอะไรรู้ไหมคะคุณพี่วิชา
อะไรเอ่ยลูก
ทราบว่าทำอย่างไรให้ Happy Workplace ของเราอะค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนพลิกวิกฤตสู่ความสำเร็จได้
โอ้โหเนี่ยผู้นี้นะเป็นเป็นกำลังสำคัญเป็นคนขับเคลื่อนกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้และจะเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคตอยู่ในสังคมและชีวิตการทำงานของเมืองไทยครับผม
นะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ พบนายแพทย์ชาญวิทย์ วสันธนารัตน์ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กรสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับผมขอเสียงตบมือต้อนรับอาจารย์ชาญวิทย์ครับผม
นั่นเองนะคะ
เป็นไงครับเมื่อกี้ รู้สึกไง รู้สึกอยู่ดีเป็นวิกฤตเลยป่ะเขาสั่งให้เขาเรียกเปลี่ยนที่นั่งหรือว่าชินแล้ว ทำไมชินน่ะ โดนบ่อย เห็นไหมมันไม่ใช่วิกฤตละ เนี่ยเขาจินตนาการได้เวลาผมมางานของกลุ่มแฟชั่นกลุ่มเครื่องนุ่งห่มผมสังเกตอะไรบางอย่างไม่รู้พวกเราสังเกตหรือเปล่าหรืออาจจะชินก็ได้นะ ผมว่าพวกเราเนี่ยอาจจะต้องมีความ เรื่องมากในการแต่งตัวมากกว่าคนอื่นไหมสังเกตป่ะ ผมรู้สึกพวกเรามีสไตล์มากเกินไปป่ะ เอ้าผมกำลังจะบอกว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องวิกฤตใช่ไหม ผมว่าพวกเราทำงานบางทีทำงานในอุตสาหกรรมของเราไปเรื่อยๆเราไม่รู้ตัวหรอกเรามีความแตกต่างจากคนอื่นยังไง มุมมองการที่เราเห็นอะไร product ใหม่ๆเราเห็นอะไรใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆในเรื่องการแต่งตัวเราจะถูกสอนไปโดยตัวเองป่ะ เนี่ยที่เพื่อนเราซึ่งไม่ได้อยู่อุตสาหกรรมแบบเราอาจจะคิดอีกแบบไหม หรือไม่เคยสังเกตเลย ผมกำลังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะ เรากำลังคุยกันในนี้ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ย เขาบอกมันมีเกิดวิกฤตขึ้นอ่ะ ผมไม่รู้ในห้องนี้รู้สึกว่าเป็นวิกฤตหรือเปล่านะ สมมติเรามีอารมณ์อยู่ตอนนั้นเราอยู่ที่ราชประสงค์ เมื่อวันวันจันทร์สักอาทิตย์ที่แล้วอ่ะแล้วมันเกิดตูมขึ้นมา ก่อนหน้านั้นเรารู้สึกมันคือวิกฤตไหม เราก็เดินช้อปปิ้งใช่ไหม คนก็ตั้งใจไปไหว้พระพรหมใช่ป่ะ บางคนก็แค่เดินผ่านสกายวอล์ก บี ที เอส ใช่ไหม แล้วพอมันมีตูมขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อันดับแรกคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ แต่พอมันเริ่มมีเสียงเริ่มมีอะไรมากขึ้น ความรู้สึกเราจะเป็นไง ใช่ เราก็เนี่ยตรงนั้นเขาเรียกว่าวิกฤต เพราะเราไม่ได้ถูกเตรียมตัวไว้รู้ว่า แต่ถ้าเราเตรียมตัวรู้ว่าข้างหน้าจะเกิดระเบิด หนึ่งไม่ไปแน่ๆสองพอระเบิดปุ๊บเรารู้ว่าอ๋อเหมือนที่เราคิดไว้เลย เราหนึ่งเราเตรียมตัวไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างจริงไหมฮะ นี่ไง คนจีนเขาบอกว่าคำว่าวิกฤตหรือเวยฉีเนี่ยมันมีของสองความหมายนะ สำหรับคนที่ไม่เตรียมตัวเนี่ยเขาเรียกวิกฤต แต่คนที่เตรียมตัวเขาเรียกว่าโอกาส สองคำนี้มันอยู่ในคำเดียวกันมันเป็นความหมายเดียวกันเพราะมันคือเวลาเดียวกันไง ทุกคนโดนพร้อมกันหมดเลยแต่คนนึงบอกนี่คือโอกาสที่ดีของฉันอีกคนบอกนี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของชีวิตฉันละ ทั้งทุกคนในห้องนี้รวมทั้งตัวผมเนี่ยมีโอกาสเจอเวลานั้นหมดเลยจริงไหม เพียงแต่ใครจะเตรียมตัวได้ดี แล้วผลของการเตรียมตัวมันจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วย จริงไหม เห็นภาพชัดขึ้นยัง ที่วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะที่เราจะทำเรื่ององค์กรแห่งความสุขทำไปทำไมนะบางคนบอกก็ทำกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยคนก็มีความสุขดีคำถามต่อมาแล้วจริงไหมแล้วอะไรเป็นตัววัดความสุขดีเวลาเราวัดความสุขเราวัดสามคนนะ คนแรกคือเท่าแก่ก่อนนะ เท่าแก่ยังมีความสุขไหมโอ้ถ้าลูกน้องมีความสุขเท่าแก่บอกโอ้ เครียดด้วยอันนี้ไม่ใช่ความสุขจริงๆแล้วนะเพราะแสดงว่าหนึ่งเท่าแก่ยังไม่สุขนะสองบริษัทสุขด้วยเปล่า นะสามพนักงานในบริษัทสุขด้วยเปล่าจริงๆเขาบอกบางที่เขาบอกสี่เลยนะลูกค้าสุขกับเราด้วยเปล่า ถ้าสี่อย่างนี้ไปด้วยกันแสดงว่าเราไปรอดทั้งคู่ใช่ไหม อย่างเงี้ยเขาถึงจะเรียกว่าความสุขจริงๆที่เกิดขึ้นงั้นจุดหมุนของการที่ จะเกิดความสุขในองค์กรจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าพวกเรารู้สึกมีความสุขหรอก ตัวเราต้องรู้สึกแล้วมีบรรยากาศที่ดีทำให้เรารู้สึกด้วยจริงไหม งั้นวันนี้ที่เรามาคุยกันจริงๆเราจะคุยกัน จะไปทางไหนกัน วันนี้ชีวิตใครรู้สึกแบบจะไปทางไหนอ่ะ อืม เออ ใครรู้ไหมคำว่าไปทางไหนเนี่ยมันมีสองความหมายนะความหมายแรกเป็นคนโชคดีมากเลยมีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลย นะความหมายที่สองเป็นคนที่โชคร้ายมากเลยคือไม่รู้จะเลือกอะไร เพราะตัดสินไม่ได้ไงณเวลาเดียวกันคำว่าวิกฤตกับโอกาสอยู่ในตัวคนเดียวกันไหม บางคนบอกไอ้การที่มีทางเลือกมากนี่คือโอกาสบางคนบอกนี่คือวิกฤต นะ <laughs> ฮะทั้งหมดที่เราคุยกันบอกว่านี้ เวลาพูดถึงคนทำงานเนาะเขาก็จะล้อกันทั้งโลกว่าวันจันทร์นี้เป็นงี้เนาะนี่วันนี้วันศุกร์เป็นงี้ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบแล้วต่อแล้วไงอ่ะ เออเนี่ยจันทร์อังคารพุธเหมือนกับอะไรนะตอนนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม ใช่ไหม หลังเนี่ยกระดูกสันหลังขนานกับพื้น แล้วพอวันต่างๆมาเริ่มตรงขึ้นเรื่อยๆเนาะพอวันศุกร์เนี่ยชื่อวันศุกร์จริงๆหลังตรงเลยก็ได้ตั้งฉากกับพื้นโลก อันนี้เป็นสิ่งที่มีมากี่ร้อยปีแล้วครับ นานแล้ว มันเป็นพฤติกรรมที่ถูกฝังมาอยู่ในพวกเราสำหรับคนที่ บอกได้เลยว่าองค์กรที่หรืองานที่เขาทำเขาไม่ได้ผูกพันกับมันจริงก็จะรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าตรงกันข้ามเขาผูกพันกับมันแล้วเขารู้สึกว่างานมันดีมากวันแรกเป็นวันนี้นะ นะแต่คงไม่ใช่วันศุกร์วันศุกร์เป็นวันนี้เนาะ นะก็พยายามรักษาวันนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมดที่อยากให้ดูเพราะว่าอะไรฮะมันมีคำนี้ฮะในตัวมนุษย์ มนุษย์ทุกคนนี่นะจะเป็นใครก็แล้วแต่มันมีคำนี้อยู่ในตัวเขาเรียกความสุข ทำอะไรต้องมีความสุขอยู่กับใครก็ต้องมีความสุขจะกินก็ต้องมีความสุขจะนอนก็ต้องมีความสุขจริงป่ะฮะจะทำงานก็ต้องมีความสุขแต่คำนี้ไม่เคยอยู่ในที่ทำงานครับ เพราะห้าสิบหกสิบปีที่เราแยกคำว่าที่ทำงานกับที่บ้านออกไง บ้านเราบอกเป็นที่ที่มีความสุขแต่ที่ทำงานเขาบอกไม่จำเป็นเพราะว่าคุณมาทำงานรับเงินเดือน เพราะคุณมาทำงาน แต่วันนี้เราพบว่า โลกเปลี่ยนครับเปลี่ยนแรงด้วย เวลาเด็กมาสมัครงานจะมีสองคำนะเงินดีไหมมีความสุขไหม เด็กบางคนไม่ใช่คำว่าความสุขแต่ว่าอยู่ได้ไหม พอน้องมาถามเราว่าพี่พี่อยู่ที่นี่อยู่ได้ไหมตอบไง อะไรคือคำอธิบายว่าอยู่ได้อยู่ไม่ได้ เคยโดนถามไหม เคยโดนไหมถ้าใครเป็น เอช อาร์ เนี่ยคำถามใหม่ๆที่เด็กจะถามต่อพี่อยู่ที่นี่มันมีความสุขไหมพี่อยู่ที่นี่ทำนี้ทำงั้นทำนู่นทำนี้ได้ไหม บางคนพอนั่งเซ็ตถามตัวเองเฮ้ยตอนเรามาสมัครงานครั้งแรกเราไม่เคยถามพวกนี้เราถามแค่ว่าอะไรมีเงินเดือนสวัสดิการดีไหม แต่หลังจากนั้นเราไม่ถามแต่เด็กถามตื้อไปหมดเลยใช่ไหมเจ้านายเป็นยังไงเจ้านายให้โอกาสไหมเจ้านายดุไหมเจ้านายแย่เปล่าเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงทำไมมันถามเยอะจังวะ ใช่ไงเขาต้องการคำนี้ ความสุขความสุขที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แหละเขาถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข งั้นวันนี้มันมีคำถามว่า ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้แหละส่วนใหญ่ แต่ในชีวิตจริงมันต้องการตัวนี้ ใครล่ะจะเป็นคนที่โชคดีเจอทุกอย่าง อืมเจอคำนี้ มันก็ต้องเริ่มถามก่อนว่า มีความสุขไปทำไม อืมเมื่อกี้คุณพิษณุบอกแล้วว่าเอ๊ะมันต้องมาคิดกันใหม่แล้วนะเราจะเพิ่มผลผลิตยังไงถ้าเราบอกว่าวันนี้เราแข่งขันไม่ได้ผลผลิตเราไม่ดีตัวหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตเราต่ำคืออะไร นี่ระดับโลกเลยนะ Harvard Business Review เนี่ยก็เป็นหนังสือของโลกเลยนะที่เกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการองค์กรเขาบอกเลยว่า คุณค่าของการสร้างความสุขของคนในองค์กรคือการที่องค์กรกำไรขึ้น องค์กรกำไรขึ้นกำไรขึ้นสองอย่างคือปัญหาจะลดลงกับโอกาสจะมากขึ้น หมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยที่มันไม่ได้กำไรหรือว่ามันได้ผลผลิตไม่ดีเพราะว่าระบบการทำงานมันไม่เป็นทีมเดียวกัน มันขัดกันมันเสียโอกาสโดยไม่รู้ตัวไปเยอะแยะไปหมดเลยแต่พอวันหนึ่งมันเริ่มเป็นเพื่อนกันคุยกันมากขึ้นไอ้ของที่เวลาเท่าเดิม แต่ได้มากขึ้นเพราะ มันเปลี่ยนจากการทำร่วมกันเป็นช่วยกันทำอะ ทำร่วมกันไม่ได้หมายถึงช่วยกันทำนะ ถูกสั่งให้ต้องมาทำในทีมเดียวกันแต่พอวันหนึ่งคิดใหม่เราจะช่วยกันเป็นทีมเดียวกันยังไง productivity เปลี่ยนละผลผลิตเปลี่ยนละจริงไหม แล้วผมเชื่อว่าพวกเราเห็นเยอะแยะไปหมดแล้วแหละว่าเอ้ยแต่ก่อนเนี่ยต่างไงคนนึงตัดคอคนนึงตัดแขนคนนึงตัดตัวพอวันนึงมาบอกทำทั้งตัวได้แต่ต้องช่วยกันทำแล้วก็หมุนไป rotation ตลอดเวลามันจะทำให้การผลิตดีขึ้นไหม ที่เราเรียกว่าในอุตสาหกรรมเราเรียก multi skill อ่ะคือทำได้มากกว่าหนึ่ง แต่ก่อนเย็บเข็มตรงอย่างเดียววันนึงมาเย็บเข็มโค้งได้เข็มตรงได้เก่งขึ้นมา คุณรู้ไหมไอ้การที่คุณทำจากหนึ่งมาทำอีกสองได้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปคืออยู่ในหัวคุณเนี่ย กระบวนการคิดคุณจะเปลี่ยนนะแต่ก่อนคุณต้องคิดอะไรมากไงคุณใช้มือปึ๊บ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 เข็มตรงไปพอวันหนึ่งคุณต้องโค้งเดี๋ยวคุณก็ต้องจากโค้งมาตรงเดี๋ยวตรงไปโค้งสมองสลับไปซ้ายขวามันถูกอะไร เขาบอกมันถูกเอ็กซ์ไซส์สมองอะ กระตุ้นสมองตลอดเวลามันทำให้เราต้องคิดเยอะพอเราคิดเยอะเราจะเริ่มเกิดครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์โดยไม่รู้ตัวเฮ้ยทำไมอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นน่ะทำอย่างนี้ดีกว่าไหมเพราะเรารู้มากกว่าหนึ่งแล้วไงแต่ก่อนไม่รู้จะไปเทียบอะไรตอนนี้รู้แล้วอ๋อไอ้นี่คืออันนี้อันนี้คืออันนี้ทั้งหมดเขาบอกว่าคนยิ่งมี skill หรือทักษะในการทำงานมากกว่าหนึ่งเท่าไหร่นะสิ่งที่มันจะออกมามากที่สุดคือสมองซีกขวาครับ ที่ผ่านมาในโลกเราเนี่ยจะบังคับให้คนใช้สมองซีกซ้ายเนี่ยคือใช้มือ พอวันหนึ่งเขาบอกทำมือหลายๆแบบเนี่ย การทำมือนะทำหลายๆเรื่องโดยใช้มือมือเดิมนะ สิ่งที่มันขึ้นคือสมองข้างขวามันทำงานมากขึ้นนะ เพราะทุกครั้งที่เปลี่ยนมือมันต้องคิดใหม่ป่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังบอกพวกเราว่าเฮ้ยพวกเรามีกระบวนการคิดกระบวนการอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นหรอก อุตสาหกรรมแต่ละอุตสาหกรรมจะสร้างคนออกมาไม่เหมือนคนอื่นนะ ยิ่งอุตสาหกรรมที่ใช้คนคนหนึ่งทำงานหลายๆอย่างเนี่ย คนที่คุณได้มานั้นน่ะไม่ใช่คนเดิมนะ คือคนใหม่นะคนใหม่ที่มีกระบวนการคิดไม่เหมือนเดิมนะ อ่าลองสังเกตตัวเองแล้วกันนะครับงั้นเขาเชื่อเลยว่าความสุขในการทำงานเนี่ยมันคือการที่ทำให้คนในที่ทำงานเนี่ยมันเกิดสองอย่างขึ้นครับอย่างแรกคือชีวิตเขาดีขึ้น แล้วเมื่อชีวิตเขาดีขึ้นเกิดผลผลิตมากขึ้นทั้งหมดจะถึงจะเรียกว่าความสุข งั้นเห็นไหมฮะเมื่อกี้พี่ธนุบอกมีทักษะการใช้ชีวิตทักษะในการทำงานสองอย่างไปด้วยกันครับเก่งอย่างเดียวเอาตัวไม่รอดเยอะไหม ที่เขาบอกความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะอะไรความรู้คือ work คือทักษะในการทำงานแต่ที่เขาไม่มีคือทักษะในการใช้ชีวิตเมื่อมีทักษะในการใช้ชีวิตแต่ทักษะในการทำงานต่อให้จบด็อกเตอร์ก็เอาตัวไม่รอด เพราะมันทำเรื่องง่ายๆไม่เป็นมันไปทำแต่เรื่องอะไรฮะเรื่องยากๆแต่พอต้องมาทำเรื่องง่ายๆการจัดการชีวิตมันกลายเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขา เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วพวกเราพอมองมุมใดมุมหนึ่งเราจะเห็นจุดเด่นของมุมหนึ่งแต่ไม่เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับอ่ะในผมก็เล่าให้ฟังว่าโลกเขาคิดกันแบบนี้แล้วว่าเอ๊ะมันต้องทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ไอ แอล โอ บอกเลยว่าต้องทำให้คนอะไรมีงานดีชีวิตเหมาะสมมา decent work นะครับเอาต่อมาฮะ ชีวิตมนุษย์เราทั้งโลกตกอยู่ในคำสามคำครับงาน คน ที่ทำงาน คำสามคำนี้พวกเราตกหมดเลย เราอยู่ในเนี้ยแต่วันนี้ไอ้สามคำนี้เปลี่ยนหมดเลยจริงไหม ที่ทำงานเหมือนเดิมไหม ไม่มีวันเหมือนเดิมนะรู้เปล่า เพราะไอ้คนที่มาทำงานร่วมกับเรามันเปลี่ยนไหม แต่ก่อนเนี่ยนะโอ้โหน้องมาชวนเรากินข้าวแต่น้องใหม่ๆมาบอกแม่ไม่อยากกินกับป้า มันไปหาอย่างอื่นกินมันไปทำโหนดชีวิตเขาไม่เหมือนกับชีวิตเดิมที่เราเคยอยู่ด้วยกันกับคนที่แล้วจริงป่ะ โลกเปลี่ยนงั้นมันมีคำสามคำครับ งานคนที่ทำงานมันกำลังเกิดคำว่าเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปหมดไม่มีใครอยู่นิ่งเลยที่ทำงานก็ไม่เหมือนเดิมจริงไหมต่อให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะหมายถึงว่าอยู่ในที่ทำเอ่อเขาเรียกอยู่ในที่ตั้งเดิมที่อยู่เดิมอ่ะแต่ระบบเปลี่ยนหมดเลย ระบบเต็มไปหมดงานคนอะไรเข้ามาเปลี่ยนหมดนะฮะ เนี่ยมันเป็นภาพแบบนี้ปัจจุบัน หลายๆที่มันเปลี่ยนไม่ทัน ไอ้สามคำที่ผมบอกงานคนที่ทำงานมันก็อยู่กันแบบนี้นะ คือมันไม่เหมือนกันแล้วนะ ไม่ใช่เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันนะไอ้นี่เสือนี่สิงโตนะ มันคิดคนละชุดกันชีวิตคนละแบบกัน แต่มันต้องอยู่ในบ่อเดียวกัน อยู่แบบไหนปัจจุบันเราแวกระวังกันไง ยังไม่เป็นพวกเดียวกัน แล้วรู้ไหมเวลาทำงานกับความรู้สึกที่ไม่เป็นพวกเดียวกันคุณจะได้งานน้อยกว่าที่ควรนะ เพราะคุณขาดปฏิสัมพันธ์ในการทำงานที่เขาเรียกอะไรไร้รอยต่อ มันจะมีรอยต่อเสมอ สะดุดนุดสะดุดนี่สะดุดหน่อยเพราะมันไม่รู้สึกเป็นพวกเดียวกันจริงๆจริงไหมฮะ นั้นสิ่งหนึ่งที่ต่อมาคืออะไรฮะดูรูปดีๆนะ จะช่วยกันยังไงอ่ะเออ วันนี้มีโจทย์นะ นะจุดวิกฤตเนี่ยนะเราจะใช้ความสุขในองค์กรเนี่ยการทำเรื่องความสุขในองค์กรเปลี่ยนวิกฤตได้ยังไงหนึ่ง วันนี้มันเป็นอย่างนี้กันในองค์กร ความต่างคนมันสูงมากความเป็นคนส่วนตัวมันสูงมาก แล้วเราจะต้องทำงานร่วมกันแบบนี้ มือแต่ละมือที่ต้องการทำเนี่ยแทนที่มันจะช่วยทำจะช่วยกันทำให้พังว่า นะต่อมาอีกเรื่องหนึ่งสำคัญคือแล้วหลายๆคนก็กำลังเป็นแบบนี้ เขียนกรอบให้ตัวเองอ่ะเข้าสู่จุดอับ ถามหน่อยดีฮะ ไอเนี้ยมันบ้าป่ะ ถ้ามันจะเป็นคนทาออกมันควรจะทาจากข้างในออกไปใช่ไหม ไอ้นี่มันทาจากข้างนอกเข้าไป สุดท้ายมันติดกับดักตัวเอง ชีวิตคนหลายๆคนในห้องนี้หรือว่าหลายๆที่ที่ทำงานก็เป็นแบบนี้คือเขียนไปเจอมันกลายเป็นจุดกับดักตัวเองทั้งจริงๆไม่ใช่เลยนะ แต่ไปเขียนให้มันกลายเป็นอะไรกับดักอะที่ทำให้ตัวเองไม่มีทางออกอะ เราพบว่า ทักษะชีวิตของคนเริ่มเป็นอย่างนี้ยิ่งขึ้นเช่นกลายเป็นหนี้เป็นสิน เป็นมันไปเรื่อยๆจนเป็นไม่ไหวอะเป็นไม่ไหวก็ยังเป็นต่อเพราะอะไรมันเข้าสู่กับดักแล้วไงเป็นวงจรแล้วไงหรือว่าการทำงานหรือการไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานแรกๆก็ไม่เท่าไหร่หลังๆเริ่มหนักขึ้นเริ่มรู้สึกอยู่กับตัวคนเดียวมากขึ้นทั้งที่จริงๆเลยรอบตัวมีคนอยู่เป็นร้อยเลยอะแต่รู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวเคยเป็นไหม ถ้าเป็นต้องไปหาหมอแล้วนะ แสดงว่าเราเริ่มปฏิเสธคนหรือเปล่าหรือว่า เรามองไม่เห็นคน อืมคนอยู่เต็มไปหมดแต่เราไม่เห็นคนเพราะไอ้ข้างในหัวของเรามันไม่ทำให้เราเห็นคนมันเราให้เห็นคนที่อยู่ข้างนอกโรงงานนอกบริษัทแต่ไม่เห็นคนในบริษัทเพราะมันมีกำแพงหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเองนะไม่มีใครสร้างกับเรานะ อ่าเห็นไหมฮะนี่กำลังเป็นสิ่งที่เรากำลังคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดคนแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะ หลายๆคนเริ่มส่องกระจกดูตัวเองแล้วหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย คำว่า Happy Workplace หรือว่าองค์กรแห่งความสุขที่เราทำกันมาต้องหลายปีเนี่ย เรากำลังจะทำตัวนี้ให้องค์กรนะ ส่องกระจกดูตัวเองกันหน่อยไหม คนอื่นเขาทำอะไรอย่างวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนอื่นเขาทำอะไรคนอื่นเขาคิดอะไร คนอื่นเขาเป็นยังไง คนอื่นเขามีเหมือนเราหมดเลยแต่ทำไมผลลัพธ์ของเขาต่างจากเราเหลือเกิน เราก็มีเหมือนคนอื่นหมดเลยนี่หว่าแต่ทำไมเราไม่เป็นเหมือนเขา เราก็อยากเป็นอย่างเขาแต่ทำไมเราทำไม่ได้ คำถามที่เราเคยได้คำถามมันต้องใช้เครื่องมือพวกนี้ มันถึงจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นอ่าฮะ เพื่อให้เกิดภาพนี้ครับ อันนี้รอยรอยต่อนะ หมายความว่าสถานการณ์ที่มันหูหนาวมากเลยเนาะ นะคนรุ่นต่อไปกับคนรุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะต่อกันยังไง ในการทำงานให้ธุรกิจเราองค์กรเรามาเดินต่อไปได้ สังเกตไหมฮะห้าหกรูปที่ผมให้ดูมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนล้วนๆเลยจริงป่ะ เขาบอกคนไม่พร้อม ต่อให้งานดียังไงก็ทำงานไม่สำเร็จจริงไหมฮะ เพราะว่างานทั้งหมดอยู่ที่คน ง่ายๆเลยฮะผมให้คุณเลือกรถเลยนะรถยนต์ที่ดีที่สุดจนห่วยที่สุดในโลกนะ แต่ไอ้รถที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยผมเอาคนที่ห่วยที่สุดในโลกขับ แต่รถที่ห่วยที่สุดในโลกผมเอาคนที่ดีที่สุดในโลกขับคุณว่าผลลัพธ์ต่างกันไหม ไอ้รถที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมีตัวช่วยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม มันอาจไปไม่ถึงจุดหมายก็ได้นะ เพราะไอ้คนที่ขับอ่ะมันอาจจะขับไม่เป็นเลยก็ได้ หรือมันอาจจะใช้ไม่เป็นเลยแต่ขณะที่รถที่ห่วยที่สุดในโลกซึ่งมีข้อจำกัดเต็มไปหมดเลยแต่พอมาได้คนที่พร้อมที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลกดีที่สุดในโลกมันอาจจะพาไปถึงเป้าหมายไหม นั่นเพราะว่าเป้าหมายนี่มันไม่อยู่ที่ตัวรถมันอยู่ที่คนในรถ แล้ววันนี้หลายๆองค์กรก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเครื่องจักรแพงๆก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะคนอื่นอย่างเดียวนะ มันต้องมีคนที่เก่งในการควบคุมเครื่องจักรมันต้องมีคนช่วยกันคิดที่จะทำให้เครื่องจักรเครื่องนี้มันเพิ่มมูลค่าจริงไหม มันต้องมีคนช่วยคิดในการสร้างทีมต้องมีคนช่วยคิดในการสร้างมือคนต้องช่วยคิดในการสร้างหัวใหม่ๆทั้งหมดนี้กลับมาเรื่องคนล้วนๆเลย แล้ววันนี้เราพบว่าการแข่งขันบนโลกใบนี้ทุกประเทศสำเร็จได้ด้วยการกลับมาทำเรื่องคน เกาหลีวันนี้มีคนญี่ปุ่นมีคนจีนมีคนไทยไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะเราไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วบอกเรามีเครื่องจักรดีๆเราแข่งกับเขาได้หมดไม่จริงนะครับก็เหมือนเรื่องรถที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเอาละต่อมาเนี่ยเราจะเขาเรียกส่งผ่านระหว่างรุ่นโดยไร้รอยต่อยังไงคำถามต่อมาคือ ต้องกล้าคิด คนนี้ถ้าเดินอยู่ในแถวราชประสงค์แถวสุขุมวิทนี่เราไม่รู้เขาเป็นใครจริงป่ะก็เป็นฝรั่งนักท่องเที่ยวคนหนึ่งใช่ไหม รู้ไหมเนี่ย เขาเป็นคนคิดไอ้นี่ขึ้นมารู้จักไอ้นี่ป่ะ เนี่ย เนี่ยฮะ อันนี้คืออะไร เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่วางนี่คือพัดลมนะ เออเคยเห็นไหมที่ไปตามแมคโครบิ๊กซีหรือโลตัสมันจะมีไอ้พัดลมแบบเนี้ยที่มาจากเมืองจีนจริงจีนนะก๊อปปี้นะนี่เจ้าของตัวจริงนะ เขาเป็นท่านเซอร์ชื่อไดซันนะ เขาเป็นนักออกแบบเขาเป็นคนในอุตสาหกรรมพวกเรานี่แหละเขาเป็นพวกแฟชั่น วันหนึ่งเขามาตั้งคำถามทำไมพัดลมต้องมีใบวะ คงเป็นคำถามตั้งในใจแต่เกิดอะ พอวันหนึ่งมีความพร้อมก็บอกแล้วทำพัดลมที่ไม่มีใบได้ไหม รู้ไหมฮะพัดลมที่มีใบกับไม่มีใบอะราคาต่างกันเท่าไหร่ พัดลมที่มีใบเนี่ยสองร้อยสามร้อยซื้อได้ไหม รู้ไหมฮะอันนี้ก็สองร้อยสามร้อยเหมือนกันนะแต่เหรียญคูณไปอีกสามสิบหกบาท งั้นหมายความว่าของสามร้อยบาทกับหนึ่งหมื่นบาท แต่ทั้งหมดให้ลมเหมือนกันเนี่ย แต่มันมีคนซื้ออ่ะ เออมันมีคนในโลกเยอะแยะไปหมดเลยซื้ออ่ะเขาซื้อไปทำไมอ่ะในเมื่อเขาต้องการพัดลมเหมือนกันเนี่ยแล้วเขาขายอะไรฮะ ขายข้างในหัวไง แล้วทำให้คนเชื่อว่าเนี่ยมันคือพัดลมที่ไม่เหมือนใครอื่นในโลกเพราะมันไม่ไม่มีใบไง แต่มันทำให้เกิดลมได้แล้วแถมลมของมันดีกว่าพัดลมด้วยเพราะพัดลมลมมันเป็นก้อนไง แต่อันนี้ลมเป็นท่อคือไม่มีคำว่า ขึ้นแล้วลงมันยาวขึ้นอยู่กับเปิดเร็วช้าเห็นภาพป่ะ พวกเราจะเริ่มต้องคิดตรงนี้ฮะที่ผมให้ดูรูปนี้ผมกำลังบอกว่าเรื่องคนต้องคิด เรื่องพัฒนาองค์กรต้องคิดต้องคิดเหมือนคนเนี้ย คิดของผมคือการตั้งคำถาม อย่าเอาปัญหาเป็นตัวตั้งคำถามต้องมองไปข้างหน้าโอกาสวิกฤตคือโอกาสเออที่คุณหมอเขาพูดแล้วองค์กรเราจะทำไงวะเนี่ย บริษัทเราจะทำไงเนี่ยโอ้เราทำระบบเต็มไปหมดเลยแต่ทำไมระบบของเราเดินต่อไม่ได้เพราะมันไม่มีกรอบใหญ่กรอบหนึ่งที่จะกรอบดูแลคนพัฒนาคนให้มันเอาระบบทั้งหลายเป็นเครื่องมือในการพัฒนาให้เกิดคนใหม่ขึ้นมาให้ได้ในองค์กรนะครับเอาล่ะทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ให้ดูอันหนึ่งเร็วๆไปเลยนะ อีกยี่สิบปีข้างหน้าคือประมาณปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเมืองไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ โจทย์นะณวันนี้เนี่ย เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายแฟชั่นสำหรับผู้สูงอายุเป็นไง อยู่ในหัวป่ะหรือมีแต่หนุ่มๆสาวๆ แล้วรู้ไหมใครมีกำลังซื้อมากที่สุดระหว่างหนุ่มสาวกับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุหนึ่งมีเวลาสองมีเงิน เงินที่เกิดจากการทำงานเกษียณไปมีเงินแต่ เขายังไม่มีใครทำอะไรให้เขาเลย เราเพิ่งมารู้ว่า โถโถนั่งส้วมอ่ะเดี๋ยวไปดูในโรงแรมอ่ะสำหรับพวกเรานะกับผู้สูงอายุเกินหกสิบ สูงต่างกันหนึ่งเซนนะ หมายความว่าอนาคตเนี่ยโถที่เรานั่งเนี่ยจะต้องกลายเป็นโถสำหรับผู้สูงอายุหมดไง เพราะว่าระยะย่อเข่าขึ้นเข่าลงเนี่ย ปวดเข่าไหม งั้นโถยิ่งสูงกว่ายิ่งทำให้เขาปวดน้อยลงกว่าไหม เนี่ยเขาเรียกสังคมผู้สูงอายุทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย แม้กระทั่งการใช้ชีวิตนะครับอ้าวต่อมา อ่า แล้วพอเป็นผู้สูงอายุเกิดอะไรขึ้นในองค์กรไม่รู้แล้วมีงานวิจัยของฟินแลนด์เลยนะ อายุกับความสามารถมันไม่ไปด้วยกัน เขาบอกว่าเมื่อเรามาทำงานรอบแรกเนี่ยเราเรียก trainee คือคนฝึกมาฝึกพอเราทำงานไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเป็นมืออาชีพเรียก professional พอทำไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเป็นอาจารย์พอทำไปเรื่อยๆเราจะเข้าสู่การเป็นโค้ช คือสอนคนอื่นนะอาจารย์คือเรามีความรู้มากกว่าคนอื่นตอนหลังจากนั้นเราต้องสอนคนอื่นได้ พอเป็นโค้ชเสร็จเราต้องเป็นอะไร ambassador คือทูตที่เอาความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยเนี่ยมาเที่ยวตะเวนสอนคนอื่นไปทั่วเนี่ยคือผ่านจากโค้ชไปสู่อะไร สอนคนอื่นทุกที่แต่สุดท้ายทุกคนจะเหมือนกันหมดเลยนักเล่าเรื่อง เมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะ เมื่อสามสิบปี เมื่อยี่สิบปีที่แล้วผมทำหนึ่งสองสามชีวิตทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยครับเหมือนไม่แปลกใจหรอก สมัยตอนปู่เป็นหนุ่มๆนะปู่ทำงานโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าโรงนึงนะปู่ทำนึงนี่เขาเรียกนักเล่าเรื่องให้คนแก่สุดท้ายทุกคนเป็นนักเล่าเรื่องหมด ทั้งหมดมันเกิดอย่างนี้ฮะ ความสามารถในการทำงานมันจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมฮะ สิ่งที่อยู่ในหัวมันมากขึ้นเขาเรียกประสบการณ์กับการสามารถสรุปวิเคราะห์สิ่งที่เห็น ที่มันไม่เหมือนกันเลยในชีวิตแต่ผลลัพธ์มันเหมือนกันได้ ทุกคนในห้องนี้เป็นหมด นี่คือชีวิตจริงของพวกเราในอนาคต เมื่อคุณทำงานไปเรื่อยๆผมถึงบอกไงเวลาเราทำงานในอุตสาหกรรมแฟชั่นไปสักห้าปีสิบปีนะเห็นกางเกงยีนใหม่ๆนะที่มันเริ่มขาเล็กลงเรื่อยๆใช่ป่ะก่อนหน้านี้เนี่ยขาบานใหญ่มันเริ่มเนี้ยมา แต่ก่อนเนี่ยนะไอ้ขามันลงข้างล่างจะบานออกใช่ไหมตอนนี้มันกลับข้างเลยใช่ป่ะ ใช่ไหม <laughs> ขาลงข้างล่างมันยิ่งเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางทีบอกว่าอะไรนะไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ เพราะมันเหมือนมันรีดติดตัวเลยใช่ป่ะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือการอะไรฮะ ความคิดเนี่ยมันเกิดครีเอทีฟแล้วพวกเราเห็นก่อนชาวบ้าน ไปยืนขายกางเกงเว้ยมันไม่เหมือนเกงวะลองใส่ดูไหมเคยเป็นป่ะ หรือไม่เคยเป็นอะไรเลย พวกเราเนี่ยกำลังเรียนรู้มันโดยไม่รู้ตัวแต่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยู่ในงานของเราแล้วมันเป็นทุนของเราซึ่งต่างจากคนอื่นนะครับงั้นตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยประสบการณ์จะสอนเราไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วจากคนอื่นยังไงนะครับอันนั้นเรื่องสังคมผู้สูงอายุประเทศไทยก็มีคนอายุมากขึ้นเรื่อยๆเป็นสังคมผู้สูงอายุ นั่นพอเป็นสังคมผู้สูงอายุต่อไปนี้นะสินค้าที่เราขายจะมี section หนึ่งเนี่ยนะเป็น section ของผู้สูงอายุจริงไหมฮะ กางเกงเสื้อผ้า ก็เรียกเครื่องรองเท้าก็ต้องไม่เหมาะไม่เหมือนคนอื่นจริงไหมฮะทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยงั้นนี่เป็นมาแล้วแน่ๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนเมืองจะมากขึ้นต่อไปคนจะแต่งตัวนี้มากขึ้นนะพวกเราเนี่ยอายุแปดสิบถามตัวเองจะแต่งตัวแบบไหน แต่งยังไงผ้าถุงคอกระเช้า โอเคป่ะตอนแปดสิบไม่จริงฮะ มันพิสูจน์มาจากทั่วโลกวันนี้คนญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีหรอกคุณยายมาแต่งอะไรผ้าถุงคอกระเช้าเหมือนสมัยสามสิบห้าสิบปีแล้วเขาก็ใส่กางเกงยีนเสื้อยืดบางคนนี่นะโหแต่งตัวเด็กอายอ่ะ มันกำลังเปลี่ยนแปลงครับพอเป็นเมืองมากขึ้นคนกำลังเรียนรู้แล้วหลังจากนั้นชีวิตจะเหมือนปกติไง อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเขาจะสามารถใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการได้เสื้อผ้าเขาจะเลือกการใช้ชีวิตเขาก็จะเหมือนสิ่งที่เขา เหมือนกันหมดเลยอ่ะ หมายถึงว่าอะไรเด็กใส่กางเกงยีนยายเก้าสิบห้าก็ใส่กางเกงยีนได้ แต่ถ้าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วมียายอายุเก้าสิบห้าเอากางเกงยีนมาใส่พวกเรานึกอะไรในหัว เขาเรียกไม่รู้จักสังขารตัวเองใช่ไหม มันจะมีคำว่าอะไรนะไม่เจียมสังขารใช่ไหม เออประเทศไทยเป็นประเทศที่กดกดเขาเรียกกดขี่แม้กระทั่งวัยนะ พอเจอปุ๊บจะมีคำหนึ่งไม่เจียมสังขาร มันก็ทำให้คนแก่คนนั้นต้องกลับจากกางเกงยีนไปสู่อะไรผ้าถุงคอกระเช้านี่เหมาะกับฉัน ต่อไปไหนเนี่ยคนก็ว่าโอ้เป็นสมเหมาะสมกับวัยแต่ถ้ามีคนแก่คนหนึ่งลุกขึ้นมาใส่เสื้ออะไรแขนกุดนะกางเกงกางเกงยีนรัดติ้วเลยนะ